สวัสดีทุกคน นี่กินแตงไทยแล้วก็กล้วย กล้วย
อ่ะแล้วเมื่อวานบอกจะไม่บอกทุกคน
ฮะ ก็ไม่มีใครมาดู
อ่า
ไม่บันทึกไว้ก่อนไง ตอนคนมาก็เราก็เงียบไว้เธอจะเอาไปตัดต่อลงคลิปไง อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้ยังไม่มีคนดูไงไป วันนี้คนก็ถามเชียร์ตอนออกกำลังกาย ว่าพี่อายุเท่าไหร่คะ เชียร์ก็ไม่ตอบ <laughs> ให้ เราก็เงียบ ใช่ไหมครับ อันนี้ถั่ว5 สี ถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วดำ ก็อันนี้ ฟักทอง แล้วก็ผักโขมบรอกโคลี แครอทข้าวโพดนี่ถั่วเหลืองญี่ปุ่น นี่น้ำมะนาว แล้วก็ข้าวเหนียว
ต้องหยิบใส่มือแล้วก็จิ้มมันถ้าเปิดไว้มันจะอันนี้นะ
วันนี้ไม่มีไอ้นี่นะ
มันจะแข็ง
วันนี้ไม่ต้องใช้ช้อน
มันจะแข็ง
ก็กินอีกดิ บ้าบ้าเหรอ เมื่อวานพี่ตาเขาถาม เชียร์น่าจะบอกว่าถ้าอยากรู้ให้ไปดูใน YouTube เอง <laughs> ชอบถาม ดีอะ ถ้าอยากรู้ให้มาดูใน YouTube
ข้าวเหนียวเฮียอ้วข้าวเก่า
อ่ะ
ไม่ใช่ข้าวใหม่
อ่ะ
ขนาดเราแช่10 ชั่วโมงอะ มันยังไม่นิ่มเลยมันจะไม่นิ่ม
อ่ะนี่มากเลยอ่ะ
เออกินอย่างนั้นแหละเออวันนี้ใช้มือ จิ้มเออ
ไม่แล้วทำไมเธอกินน้ำจิ้มหมดเร็ว
กิน
จะเอาน้ำจิ้มตักราดข้าวก็กินจนน้ำจิ้มหมด
อืม
มันต้องจิ้ม มันจะไม่รส
อืม อืมอืม อร่อยมาก
อร่อย ข้าวเหนียวอร่อยสุด
อะไรนะ
ข้าวเหนียวอร่อยสุด แล้วก็ลองมาก็น้ำพริก
อ้าวผักกินทุกวันแล้วน้ำพริกก็ทุกวันแล้ว
น้ำพริก ที่เธอทำอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยเหรอ
เออนั่นแหละเออใช้มือหัดใช้มือ ต้องบอกมือสกปรกสกปรกหรอกเอากินเข้าไป เออ ล้าง10 รอบสกปรกอะไร
เนาะ
เออ
ไปมือ
ใช้มือ สกปรกก็เข้าปากเราไม่ได้เข้าปากคนอื่นกินเข้าไป
อืม
จะได้อร่อย เออนั่นแหละมือหยิบ แล้วอยู่ประเทศลาวต้องอย่างนี้แหละ เออ ไม่มีชงมีช้อนหรอกอย่างเงี้ยเออมีแต่เขาไม่ใช้กันอย่างนี้แหละอร่อย
เออ
อืม เออเห็นไหมแป๊บเดียวหมดผักไม่งั้นมันนั่งทีละนิดทีละนิดแหว่งอยู่นั่นน่ะเออ โอ้โหสองคำก็อิ่มแล้ว
อืม อืม
สองคำกินข้าวเหนียวก็อิ่มแล้ว
เนาะ
เออ เออนั่นแหละโรยถั่วเข้าไป ระวังถั่วงอกในท้องเหมือนหนังไอ้นั่น
ไม่ได้
ถั่วเม็ดอย่างนี้แหละสีน้ำตาลน่ะหนังยักษ์ไง
อืม
กลืนลงไป ยักษ์อันนั้นกลืนลงไป พระเอกเอาหย่อนใส่ปากยักษ์มันก็ถั่วมันก็แตกแตกแตก หนังอะไรว่าหนังยักษ์
เอ้าแล้วเรายักษ์ไก่เหรอ
ตายอะสิก็
เออ
ถั่วมันแหกท้องก็ต้องตาย
เอาเหรอเชียร์ไม่รู้วิธีฆ่ายักษ์อันนั้นคือวิธีฆ่ายักษ์อ่ะเพิ่งจะรู้
อ้าว มันถั่ววิเศษไม่ใช่ว่าถั่วนี่หย่อนเข้าไปแล้วจะอันนี้
ครั้งแรกในชีวิต ก็ เคยดูการ์ตูนเรื่องเจ็บผู้ฆ่ายักษ์กับดูหนังอยู่แต่ไม่รู้ว่าอันนั้นคือวิธีฆ่ายักษ์อ่ะ
ก็ตอนจบไงพระเอกเขาหย่อนถั่วเม็ดสุดท้ายเขาลงปากยักษ์นะ
เหรอ โอ้โหเธอบอกแล้วจบเลย
ถั่วมันก็ แหกแล้วอันนี้สิเออ
อดลุ้นน่ะ
อ่า
ฉันก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนเคยดูทั้งการ์ตูนทั้งหนัง
เสียไม่เคยดูเหรอ อ่ะ มันมี
แต่จำไม่ได้ตอนจบว่าเขาฆ่ายักษ์ยังไง
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันนะ
อืม
เอาปะ
เริ่มกินอาหารเหนียวเหนียวได้แล้วเว้ย
อืม
วันที่สองวันที่สาม กินได้ วันนี้ไม่เผ็ดหรอกมันมีแต่พริกหยวกกับมะเขือเทศ
อืมอร่อยมากจ้ะ
คนมาดูเยอะ
การทำอร่อยที่สุดในโลก
เอวิธีกินข้าวเหนียวต้องปั้นอย่างนี้ นี่อันนี้ล้างมือมาแล้วนี่
อืม อืม
ต้องอย่างนี้เนี่ยมันจะได้ไม่หล่นนี่อย่างนี้ปั้นเอา
ใช่
นี่ไม่ใช่ว่าหยิบมาจุ่มเลย
ของเธอก็ไม่หล่นนะ
มันหล่นนี่ไง
เออเออจริงด้วย
เออนี่ต้องปั้นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เออ อ่า สอนปั้นข้าวเหนียวแล้ว
เจ๊ก็เพิ่งรู้นะว่าต้องไปคะแนนอย่างนี้
เออ เออ มา
อืมอย่างนี้จริงก็สบายว่า
มา เรื่องกินให้สอน
เราปะ
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็
แต่ว่า
อันนั้นมันก็มากไป เออ ทำเป็นไหมพอดีพอดี อะไร
อ่า
ว่าอะไรนะ เราไม่ชอบจริงๆนะคนที่ไม่ใส่โปรไฟล์ น่าเบื่อ
อืม อ้าว
กินเยอะๆจะได้ ทำภารกิจสองภารกิจสามภารกิจ
อ้าวไม่แรงนะ
ไม่งั้นกินนิดเดียวเดี๋ยวก็หิวก็หิวอีกแยะ
อืม
เหมือนมาเลี้ยงลูกไงไม่รู้
นะ
ให้นั่งกินก่อนไปโรงเรียน ต้องนั่งเฝ้า
นั่นก็เหมือน เรากินอาหารไม่มีประโยชน์ตอนนั้น ฉันต้องนั่งเฝ้า
อันนี้บล็อกไปเลยหรืออะไร
อืม
มาใหม่อีกแล้วเหรอ
ถาวร อืม
สมัยช่องเขียนนั้นมีแต่คนแบบ ไม่ค่อยจะดี
เปลี่ยนเรื่องกันเถอะมา เราอย่าไปโฟกัสมาก เรา
บอกให้ปั้นข้าวเหนียวก่อนยังไงปั้น
อ่ะครับครับ ขอโทษ
ยังไง ให้ดูทำให้ดูที่วิชาสอนไป
นี่ เอาละ
ไม่ต้องคำใหญ่ก็ได้ คำเล็กๆเออ
อืม เดี๋ยว
นั่นแหละเออ
อืม ครับ อืม
อืมไม่เอากัดครึ่งอ่ะ เออ
อืมอร่อยมากเลย
อืม กิน เนี่ย เป็นมนุษย์ก็ต้องเคี้ยวข้าวจะบอกว่ากินไม่อยากเคี้ยวปั่นเอามันก็ไม่ใช่แล้ว
อืม ข้าวถูกอ่ะไม่ใช่เหรอ อ๋อวันนั้นแค่ปั่นไง
เออปกติเจ๊ขี้เกียจเคี้ยวเจ๊ก็ปั่น มันอย่างนั้นเหมือนอันนี้
เหมือนอะไร
เหมือนอ้วก ไม่น่ากิน
อือหือ
อ่ะทำไมเชียร์มาตรงนี้
อะไรก็เชียร์โพสต์หลายช่องทาง
อ่ะ
หึไหนนะ แสดงความคิดเห็นอ๋อใน Facebook อืม อืม เรียกว่าจกข้าวเหนียวเหรอ
ปั้นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อย่างนี้นะใช่ไหม เป็นข้าวเหนียวเบา อืมอืมสูตรของเธอกินผักได้เยอะอ่ะ อืม
คิดก่อน ไง กินอะไร
อืม อืม อืม
อะไร
อืม อืม อืม
อืม
เธอ เมื่อไหร่จะได้ใจรู้ อ๋อเหรอ อ่ะไม่ต้องทำอะไรอะนั่งดูเชกิน เป้าเลย
กินได้พริกหยวกมันไม่เผ็ดหยิบกิน
ฮะ
เผ็ดไหม
อืม
มันไม่เผ็ดหรอกพริกหยวก ยังไม่เข้าส่วงเลย
อืม
แต่เมื่อวานแล้ว
อ่า เราก็กินผักผลไม้ไม่ใช่เหรอ
กิน เออกินอยู่แต่ว่ายังไม่เข้าเลย
ต้องกินเยอะๆผักผลไม้ท้องจะได้ไม่ไอ้นี่ผูก กินน้อยก็ท้องผูก ระวังว่าไหนคะ อันนี้อะไรเนี่ยเธอกินอะไร
ไก่
อันนี้คืออะไรกระถินนะ
<coughs> ยอดมะขาม
เนาะ ปั้นปั้น นี่ จิ้ม
เอามือนิ้วโป้งมาหยิบถ้าจะกินอะไรหมายถึงหนีบไว้ เออ
เนาะ อืม โรยถั่วด้วย อ่า ใช่เหรอ อ๋อ
กดคลิก
เราไม่ได้กินข้าวเหนียวมานานแล้ว
เรามาเอากล่องหยอดเหรียญออก เชียร์บอกว่ามันยากอยู่นะ
อืม
เราเคยเอาออกหลายอันแล้ว เราเคยเอาออกหลายตัวแล้วทุกคนไม่เกินความสามารถของเรา นี่ เป็นงาน ที่เราแบบ ทำไม่ยากเท่าไหร่ นี่ออกสองตัวแรก ไอเรื่องลื้อนี่
ออกสามตัวเชียร์แต่ตัวสุดท้ายเนี่ย
สุดท้ายก็เจ็บทีหลัง
เนาะ อ๋อ
ของงานที่ถนัด ได้แล้วทุกคนได้แล้ว
บ๊ายบายทุกคน